ฉันไม่มีเงิน ฉันไม่มีเวลา ฉันไม่มีต้นทุน ฉันพูดไม่เก่ง ฉันไม่มีอะไรเลย และฉันก็ไม่ดีพอด้วย นั่นคือข้ออ้างที่คุณบอกกับตัวเองครับ คุณบอกกับตัวเองอย่างนี้มากี่ปี กี่ครั้งแล้วครับ และแน่นอนหลายคนอาจจะเป็นพันครั้งด้วยซ้ำไป นั่นแหละครับ ความเชื่อที่จำกัดของคุณ คุณบอกว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันดูย้อนแย้งใช่ไหมครับ ทำไมความคิดจึงกลายเป็นจริง ทุกครั้งที่คุณอยากจะร่ำรวย แต่คุณก็กลัวครับว่าคุณจะทำได้หรือเปล่า คุณก็เริ่มจะสงสัยว่าคุณเนี่ยจะทำมันได้จริงไหม มันจะสำเร็จเมื่อไหร่ คุณเริ่มตั้งคำถามไปผิดกับตัวเองครับ และเมื่อสมองคุณเนี่ยมันได้รับรู้ถึงความกลัวมากเท่าไหร่ครับ มันก็จะยิ่งขายเรื่องราวแย่ๆให้กับตัวเองเยอะๆขึ้นครับ เช่นคุณเชื่อว่าคุณพูดไม่เก่ง มันก็จะขายเรื่องราวให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณไม่เก่งจริงๆครับ ไลฟ์สดไม่มีคนดู ทำคลิปเนี่ยไม่มีคนดู ขายไปก็ไม่มีคนอยากจะซื้อ อะไรก็ตามครับที่สมองเนี่ยจะส่งหลักฐานให้กับคุณ นั่นแหละครับเป็นเหตุผลว่าทำไมความคิดจึงกลายเป็นจริง คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จได้บนสภาวะที่คุณเป็นทุกข์กลัวนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณต่อต้าน หลีกเลี่ยง ผัดวันประกันพรุ่ง หรือไม่อยากจะทำสิ่งนี้ หรือถ้าเกิดว่าคุณทำนะครับ ก็ทำไม่ 100% สำหรับคุณแล้วนะครับ อะไรเป็นข้ออ้างในตอนนี้ที่มันฉุดรั้งคุณตอนนี้ ไม่ให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่าที่เคย พิมพ์แชร์ใต้คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับ โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ